ตื่นสวยโพด <laughs> ก็เลยบ่อยากลากเงา
พอดีพอดี
เอาไปดูตาชาญนะครับ ได้ของเล่นใหม่ พี่ยาย่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่นะครับกำลังมุงกันเลยครับ
บ่หาถนนใหญ่กะมันต้องหาทางซอยเนาะย่า
มาเลยครับ
ลองๆข้างถนนเนาะ
เอาข้างถนนข้างถนนข้างถนนเนาะ ของเล่นใหม่ตาชาญนะครับ ส่วนเวียบขั้นเก่าได้ปะ <laughs> โอ้ลมลมว่าง
ไปห้วยบุ้งหมดแล้วครับมันจะกับไส้
ดงหลวงดงหลวงฮอดดงหลวงเลย
มาเอาขาลง
ไปดงหลวงเลย
ดงหลวงดงหลวง ตาไปแล้วครับตา อาขึ้นนิ่มหน่อยวะรถไฟฟ้าเนาะ
ไม่ได้เลยนะ
ตาดิบตาดิบ
ของผมก็มีอยู่นะครับ มีเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้านะ FC ก็
ใช่ไหมครับ เหมือนกันเนี่ยเหรอคล้ายๆกัน
สกูตเตอร์
อ๋อเล็กกว่านี้
เล็กกว่านี้มันจะเป็นสองล้อ
ของนายโพธิเอามาแข่งกับตาชาญนะครับ แข่งกับตาชาญเด้อ
ได้ได้ได้
<laughs> สาย hardcore นายโพธิสาย hardcore นะครับแล้วครับ ทางตรงเอา100 เมตร100 เมตร100 เมตร
อาจารย์ลองวิ่งเร็วๆหน่อย
ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็เป็น
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็
เดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็เป็น
รับบาทเลยเนาะโอ้โหนิ่มเลยนะ
ซ่อน
เลย
ซ่อนท้ายได้ไหมเนี่ย
มันซ้อนได้สามคน
ว้า
ใช่ มันเบาะมันขยายได้ เบาะมันขยายนั่งได้สามคน มันตอนนี้เขาพับเบาะเอาไว้
อ๋อครับเบาะ
ตอนนี้เขาพับเบาะเอาไว้ ถ้าเขาเปิด
นั่งได้สามคน
ข้างล่างอ่ะ มันจะมีนั่งได้สามคน
ป้าแตนไปซ้อนท้ายไหมครับ
ฮะ
ซ้อนท้ายไหม
ป้าขี่คนเดียวป้ายังไว้เลยนะคะ
ยังกลัวยังสั่นเลยเนี่ย
ก็รู้สึกว่าจะขับเป็นแน่นอน
ง่ายแล้วเนาะ
แน่นอนจะขับเป็นแน่นอน เพราะว่ามันเบากว่าซาเล้งมันเบากว่า มันเบากว่าที่มอเตอร์ไซค์สมัยป้าแตนเขาขายปิ้งไก่ตาลงเลยนะตะคองน่ะตามันลอง
โอ้โหประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ตาชาญ
ลงแล้วแกหาที่เรียนเลี้ยวซ้ายอย่างเดียว
มันจะดันแรงอันนี้มันดันไม่แรง
เจ็บวะล่ะครับ
มอเตอร์ไซค์ลงนะ เจ็บ
นี่ก็
ครับ
สบายเลยเนาะไม่ต้องมีเสียงมีอะไร
ก็ ขอบคุณ FC นะครับ FC ที่ซื้อให้เป็นสายบุญนะครับ ขอบคุณทุก
ค่ะสาธุด้วยนะ
ครับ
FC
คะสาธุกับ
ผม
FC
อยู่ไหนเนาะอยู่ประเทศเราอยู่ประเทศไหนเนาะ
อยู่ไทยครับผมอยู่ไทย
อยู่ไทยนี่แหละลุงอยู่ไทยนี่
อยู่ประเทศไทย
โอ้
แหละ
นะคะ FC อยู่
อยู่ไทยหรือเปล่า
ลุงสัตว์
ประเทศ
ลุงยังไง
นะครับขอบคุณนะครับ
บอกอยู่เขาเป็นลุง
หลงละป้า
เอาเมื่อเลย
ว้ายังไม่ทันเอาเงินดอก
เอา
ขี่มาเลยขี่มาเลยอะไรเงี้ย
ขี่มาเลย
กินมาเลย
มอไซค์ยังเข้าไปจง
พ่อ
เดี๋ยวเขาขี่ตามหลัง
กลับเลย
คุณตาขี่ไปเลยค่ะ
นะป้าจีมาไปส่ง
เอาใส่ก็ได้เอาขี่
กลับเลย
เดี๋ยวให้เอ็มขี่
มอเตอร์ไซค์ก็พอแล้ว
ครับ
มอเตอร์ไซค์คุณตาไปส่ง
ขี่มาเลย
ไม่ยาก
บ้าน
ขี่มาเลย
เอานั่งดีๆนั่งดีๆจำไว้เด้อพ่อ
คอยขี่มือ
เดี๋ยวคุณตาจะขี่กลับบ้าน
พ่อ ถ้าพ่ออยากหยุดพ่อบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยบ่ต้องบิด
บ่ต้องบิด
ปล่อยมือ
บ่ต้องเฮ็ดหยังมือกอดอกโลด
ยืด
เอออยู่ซื่อๆเลย
ลองเลยเนาะ
นั่น อยู่ขานั่นก็เบรกได้นะพ่อ
ตัวนี้ก็เบรกได้อันนี้ก็เบรกได้
เป็นยังเบรกหน้าบ่อยู่ขายังเบรกหน้าบ่
แต่ว่าไม่เอ่ย
แมนได้เบิดได้เบิดเบรกโลด
ซื้อให้กับคุณตาชาญ
คอยขี่มือ
อันนี้ถอยหลัง
ขนของ
เออ
อันมาทางนี้เร็วตัวนี้
ครับ
เออ
โอ้บิดเร็วบิดซ่า
ตัวข้างล่างถอยหลังอันนี้
ครับ
เดินหน้าถอยหลัง
ตัวนี่ถอยหลังนี่ไปหน้า
อันนี้ไฟเลี้ยวที่นี่
แต่ อันนี้ไฟเลี้ยว
มีไฟเลี้ยวบ่
มีเบิดแล้วเนาะ
ครับ มีครบอันนี้ไฟเปิดปิด
และ คุณใหญ่แล้วกระจกมาทีหลังเลย
กระจกอ๋ออยู่ด้านหน้า
เดี๋ยวใส่ให้นะ
อยู่
สวัสดีครับพี่แอนสวัสดีครับ
เอามุมหมุนใช่ไหม
สวัสดีค่ะน้อง
เวลา
มาหมุนก็ดีเพราะว่า
เดี๋ยว
มันจะได้ดูข้างหลังได้
เดี๋ยวพอเอามุมหมุนให้แป๊บนึง
ลอกกระจก ลอกกระจก
มันจะได้เวลาเราเลี้ยวเนาะ เวลาเราเลี้ยว
เอาอวยพรให้เพิ่นนะตา
ครับ
อวยพรให้เพิ่นนะ
ใส่กระจกครบชุดก่อน
อวยพรนะคะ
ใส่กระจกก่อน
ใส่จกก่อนใส่จก
ไม่ได้ใส่กระจกทีเดียวเลย
ครับ
สวัสดีค่ะ คุณตาอวยพร
เอาลากยาวไว้ลากยาวไว้
อ๋อ
เดี๋ยวเอากระจกมาใส่ก่อนนะว่าให้อวยพรให้ข้าง
ให้สมบูรณ์แบบ
ทำป้ายอิบบุญแต่ไม่ทัน
ก่อนเนาะ
อิบบุญติดข้างหน้า
แอดดำก็ยิ้มครับแอดดำขี่มอไซค์ไปส่งตาได้แอดดำ
คือฝันเห็น
เดี๋ยวให้แอดดำนะขี่มอไซค์ไปส่งนะ
ขอเงินแน่
ไปส่งแล้วก็นั่งรถตากลับมา
เราก็ย่างกลับมาไปใกล้นึงเนี่ย
เรื่องเดี๋ยวผมจะย่างก็แม่ก็ได้ผมไปส่งก่อน
เออขี่ไปก่อนบ่ ขี่ไปก่อน
ขอเงินตู่
เราไปซีเพิ่มบอก
เอาไปซิ99นะฮะ
บอก
หกใบ
พกไป
ใบ19ขอ100ขอในน่าจะร้อยจะไปซื้อยังจะซื้อเลขอาจารย์ จะไปซื้อเลข
เดี๋ยวมอไซค์ไปส่งกันนะ
ไปซื้อเลข31
เอาไปทาเอาไปทา
นำมอเตอร์ไซค์ไปส่งตาเลย
เอาไปจอดไว้บ้านทา
จอดรอที่บ้านเลย
ไปนะแอดดำครับ ขี่ดีด้วยแอด
อันนี้เป็นตัวชาร์จนะ ตาเสียบนี่เลย มันอยู่ข้างล่าง ตัวนี้ข้างล่าง เสียบชาร์จได้เลย
ตัดอัตโนมัตินะไม่ถึง8 นาทีตัดละ โทรศัพท์ไป
อย่าไปซ้อนเด้อเดี๋ยวพากันลง
ซ้อนไม่ใหญ่ไม่ใหญ่สมควร
ซ้อนเด้อ
โอ้ถ้าตา
สอนยายบ่
ก็สอนได้เนาะ
ยายสอนนะ
คล่องก่อนนี่มันไม่คล่องมันก็สอนไม่ได้แล้ว
สอนยายไปวัด
นี่นะครับ ก็กำลังประกอบนะครับ
โอ้ตัวนี้สำหรับจะ
ใช่
ตาลองเสียบดูครับลองเสียบดู
ลอง เสียบดูก่อน
ตาลองเลย
หม้อแปลงอะแดปเตอร์
แล้วเสียบแล้วเอา
เสียบกับปลั๊กไฟอีกทีนึง เอาปลั๊กนี้เสียบไปตรงนี้
นี่ไง
นี่กำลังใส่กระจก
ทำไมเขาใส่มาข้างเดียว
ต้องเสียบต่อตรงนี้ก่อน
อันไหนพี่
อ๋อมันได้อยู่
นี่แมงวันแมงวันมันแมงวันแมงวันแมงวันจับ
ตาโมเองเลยนะครับ
นี่
นี่เด้อเมื่อวานนี่อันเมื่อวานนี่มาแม่นยำหัวก็ผู้ดีว่ะ
บอกวิธีเลื่อนเบาะให้
นี่ครับพี่หนึ่งก็กำลังประกอบกระจกนะครับ
บอกเลื่อนได้
ใส่กระจกไปดูดีเลยนะคะหน้า
ไม่ไหวแล้วครับไม่กล้าแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
น้าเอ็มเนาะ
สวยมาก
ไปอยู่นะ
โอ้อันนี้
พี่แอนเอาสักคันดิ
ก็อยากได้อยู่นะเอ็ม เอ็มซื้อให้พี่เหรอ
เดี๋ยวขายชาพี่ก็ได้
อ๋อ
ยอดพี่ดี
อ๋อ มีคนจะซื้อให้
ที่ว่ามันจะ
เอา
รู้สึกว่าจะเป็นพิสิทธิ์นะคะ
ไอ้นี่ถูกไหม เอ๊ะเธอมึงเนี่ยเธอมึงเสียบปลั๊ก
คู่มือคู่มือ
ชาร์จหายค่ะ
เดี๋ยวให้พี่หนิงสอนวิธีการเลื่อนเบาะ
อันนี้ก็เสียบชาร์จได้เลยตา
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วตาเข้าใจแล้วมันตะกี้เนี่ยเอาใส่ถุงเลย
อ่า
โอ้พอเสียบตัวนี้แล้วก็ไปเสียบปลั๊กไฟเรา
ใช่
เออ เดี๋ยวมันจะชาร์จเข้าไปในเครื่องเองใช่ไหม
เนี่ยแล้วบอกเขาเลื่อนเบาะด้วย ยังไม่รู้วิธีเลื่อนเบาะตกใจเอาเบาะ
มันนั่งได้หลายคน
อันไปช่วงบ้านตุกี้นี้
ชาร์จทุกวันไหมพี่หนึ่ง
บ้านมาคือมีขี่รถไฟฟ้ามาโอ้ย
ชาร์จทุกวันไหม
ไม่ได้ขี่มา
ไม่รู้เหมือนกันอะเออ น่าจะ
มันมีขีดบอกอยู่เนาะ
ไม่มีขีดบอกก็อันนี้ตาเลื่อนตาเลื่อนปุ๊บมันจะดันลงนะ นี่
ครับเบาะเลื่อนเบาะอ๋อ
โอ้เลื่อนได้นั่งได้
อ๋อ
มันเป็นรางสไลด์รางสไลด์
แล้วก็
ใช่ครับ
พอนี้ปุ๊บ
ตาได้รถเท่จัง
นั่งได้อีกสามคน
ตานั่งนี่
ได้สามคน
อีกคนนึงนั่งนี่ ยายสมพรนั่งนี่
เออ
ไอ้สมพร
สมพรสมควรนั่งได้หมดเลย
หลานนั่งหน้าก็ได้
ยายนั่งนี่
น้ำมนต์น้ำมนต์
น้องอีกคนหนึ่งนั่งนี่เขาจับมือตรงนี้
นั่งได้สาม
ซ่อนสาม
เดี๋ยวตาตาลอง
โอ้ยอย่าขี่ผ่านสอพ่อโกกตูมเด้ออาดสาม
นั่งอย่างนี้สบายกว่าพ่อ
นี่สบายกว่า
นี่สบายกว่า
ใส่ของได้เนอะใส่ของได้เนอะ
ตะกร้ามาวางนี่ก็ได้
เออตะกร้าวางข้างหลัง
หลังก็ได้
มันต้อง
ดัดแปลงใหม่ดัดแปลงใหม่
หลวงตาจะบอกไว้แบบนี้เลยใช่ไหม
ส่องกระจกให้ดู
ใช่จะเอาไว้แบบนี้แหละ
นี่ข้างหลัง
ตาไหวไหมเขาไม่ไหวเดี๋ยวผมนั่งนี่แล้วตานั่งหลัง
ไปพี่เน่งไปไป
ตาด้วย
ไปส่งกันก่อน
ส่งตาส่งตา
ให้คุ้นมือให้คุ้นมือก่อน
ไปช้า
ให้เดินกลับมาก็ได้
ๆเดี๋ยวผมไปส่งตาเดี๋ยว
ให้รู้จักจังหวะตอนนี้
ผมไปส่งตา
ตาก็ซ้อนไปเลย
ก็ซ้อน
ตานั่ง
พอมอไซค์ไออากิเอาไปแล้วไปส่งตา
เดี๋ยวตาอวยพร FC ก่อน
ครับ
เอาไว้พอเอาไว้พอ
ครับสำหรับ FC ที่ซื้อรถให้ตานะครับ ก็ขอให้ FC มีความสุขความเจริญ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ นึกคิดปรารถนาสิ่งใดขอให้ FC จงสมความมุ่งมา่ปรารถนา และก็ ตาก็ให้ FC ร่ำร่ำรวยรวยขอให้มีบุญร่วมกันทั้งชาตินี้และชาติหน้าเด้อครับ สาธุ
สาธุ
ใครจะไปด้วย
พี่เน่งไปเลยครับเน่งกับเมตามเมตาม
เมย์นั่งหน้าไหม
นี่
เมย์ไปรับ
โคตรหวานอ่ะ
ยังก็มีตัวเองนะ
ไม่ไปถึงนั่นตาชาญก็ขับ
โอเคนะ
นี่ดี
โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับตาชาญก็ได้รับรถไฟฟ้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ